อัปเดต skin Valorpass นะคะของซีซั่นหน้านะคะนั่นก็คือเดือนหน้ามีตัวอะไรบ้างไปชมกัน มาในส่วนของเลเวลที่ 1 นะคะ ได้แก่ตีมี่นะคะ เป็น limited สีเขียว ซึ่ง limited เขียวทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่าไม่มีเอฟเฟกต์นั่นเองจ้า ส่วน Valorpass เลเวลที่ 20 นะคะ ก็ได้แก่ในส่วนของต้นไม้ของแดดีนะคะ ซึ่งก็จะมีเอฟเฟกต์เป็น limited สีส้มประมาณนี้เลย ซึ่ง ต้นไม้หญิงก็ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงนะ เราก็ต้องมารอดูกัน และในส่วนของเลเวลที่ 60 นะคะ ก็ได้แก่ในส่วนของ UA ซึ่ง UA นะทุกคนก็น่าจะทราบเนาะว่าน้องอ่ะมี skin คู่มาแล้วนะคะ กับทาจิ ซึ่งหญิงก็มองว่าน่าจะให้ตัวใหม่หน่อยเผื่อใครจำไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ skin ไฟคู่นี้เลยค่ะ เป็นในส่วนของตาชัยแล้วก็ UA แต่ว่าเข้าเซิร์ฟไทยถ้าหญิงจำไม่ผิด skin นี้อ่ะจะเป็นในส่วนของการแยกขายนะคะ ประมาณนั้นเลย GM อาจจะแบบเอามาใหม่ประมาณนี้ให้เป็นคู่ Valorpass นะคะ ก็ต้องรอดูเอฟเฟกต์กัน